สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับรายการ TACastGameZ Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนการเล่น GTA San Andreas แบบออนไลน์นะครับผม แบบเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ DC อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับ เข้าที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องมีโปรแกรมM อะไรวะ มออะไรอย่างนี้ MTA สามารถนะครับ เขียนว่า MTA นะผม เขียนเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เขียนว่า MTA นะผม โอเค เขียนไปเสร็จเรากดเว็บแรกนะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะครับผม เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้เลยกันนะครับ ที่ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดครับผม รอไปครับผม โอเคครับหลังจากเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ MTA SA ก็เวอร์ชัน1.5.2 นะครับผม ให้คลิกเข้าไปครับ กดติดตั้งกด run นะครับผม สำคัญนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เรามา setup แป๊บหนึ่งนะครับ กด next ไปครับผม กด next นะ กดไอกินก็กด next นะ โอเค เดี๋ยวค้างครับผม โอเค โอ้กระหังมากเลยครับ <laughs> ขึ้นอันนี้มาแล้ว not reporting มาแล้ว โอเคนะผม กด next ไปครับผม ตอนนี้กดที่ custom นะครับ กดเป็นที่เราเซฟเกม GTA San เอาไว้นะครับ ของผมจะเซฟไว้ที่ นี่ครับ D backup GTA G San นะครับ กดโอเคไปครับผม กด next นะครับ แล้วก็กดโอเค มันจะทำการรัน เฮ้ย นี่ไม่ได้รันดิ อันนี้นะครับ กดที่ browse นะครับ ก็เซฟไปที่ GTA San แล้วกด install ไปครับผม โอเค กด install เสร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันที่ในเดสก์ท็อปของเรานะครับ เดี๋ยวจะ backup search JSON นี่ครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ มาที่หน้าเดสก์ท็อปเรานะครับผม นี่นะครับ ให้คุณย้ายเข้าไปที่ไดรฟ์ใน GTA San เรานะครับ คุณจะเอา ออกมาทำไมวะเนี่ยโอเคทุบทิ้งไป โอเคพอได้แบบนี้มาเสร็จนะครับ double click เข้าไปครับ แล้วเจอกันในตัวเกมนะครับ โอเค bye หลังจากเราคลิกเข้ามาในตัวเกม MTA เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เข้ามาได้แล้วครับผมให้กดเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ใส่ ชื่ออะไรมาก็ได้นะครับผมจะเขียนว่าชื่ออะไรดีเอ่ย ชื่อ ไทยแล้วกันนะครับ เซิร์ฟไทยนะครับ นี่เซิร์ฟ TC ไทยนะครับ วิธีเข้ากด double click เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปสมัครนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือประวัตินะครับผมประวัตินี่คือถูกอะไรเขาเรียกว่าอะไร favorite เป็นประจำนะครับ เข้าเป็นประจำกดถูกกดเป็นดาวอะสามารถนะ นี่ location ไม่รู้อะไรกด นี่ครับ ผมจะเล่นมาประมาณ3เซิร์ฟนะครับ มีนี้แล้วก็นี้แล้วก็นี้นะครับ ผมจะลองเข้าอันนี้ดูนะครับ กด double click สองเข้าไปมันจะเขียนว่า connect แล้วก็ connect เออไม่ใช่ connecting อะไร the game ทุกอย่างเนี่ยครับแล้วก็เข้าไปเลยครับไม่ต้องโหลดด้วยนะครับผมรีบประมาณ1เมกนะครับ ที่จริงมันเยอะนะ ผมโหลดมาแล้วแล้วลองเข้าไปแล้ว frame rate ถึงตกเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเข้าเลยครับผม โอ้ยเข็ดหลังนะครับ โอ้ยเชื่อ โอเคแล้วรอโหลดไปครับผม ไม่นานครับ ตอนแรกๆอาจจะนานหน่อยนะ เพราะมัน ping มันเยอะนะครับเซิร์ฟ เยอะแบบนี้600คนไง โอเคครับเปิดถึงขั้นตอนนี้นะผม ขั้นตอนนี้เอามากูอยู่ไหนวะเมาโอเคถึงขั้นตอนนี้นะผม กด login นี่ กดแค่เขียนอะไรเนี่ย แค่ add account ก่อนนะครับ ใส่ไปครับผมใส่อีเมล ใส่แล้วก็เลือกสายนะผมเป็นสาย police นะครับผม นี่ผมจะเป็นประมาณนี้นะผม เวลาเสร็จก็กด login ไปเลยนะผม โอเคนะผมมาถึงขั้นตอนนี้เสร็จก็นี่ก็ได้ตามปกตินะครับผมผมเป็นสายตำรวจเนาะ นะครับกด F1 โอไม่ได้แล้วนะครับเสกรถอะไรไม่ได้แล้วนะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ นะครับเข้าใจเป็นเซิร์ฟที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะครับ โอ้โห อาจจะค้างเล็กน้อยนะครับ โอ้รถโอ้ทรายชนแล้วโอเคนะผมสำหรับนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายเย่